สวัสดีครับพบกับผมเสี่ยตะวันฟักทองแดนอีสานนะครับ คลิปนี้ก็ สำคัญมากนะครับ ชาวสวนที่เจอปัญหานะครับ ทำทุกอย่างเหมือนสวนอื่นเขาทำหรือว่าตามคลิปผมทำ ตามคลิปผมแนะนำแล้วก็สอนนะครับ ทำไมผลผลิตออกมาไม่ได้เหมือน สวนอื่นนะครับ ผมอยากให้ เปิดใจนะครับ ออกไปข้างนอกนะครับไปดูสวน ที่เขาทำได้ผลผลิต ดีๆนะครับ มันจะเหมือนว่าเราทำเหมือนกัน ใส่เหมือนกันทุกอย่าง แต่มันไม่เหมือนนะครับ มันจะมีข้อแตกต่างและวิธีการดู ช่วงให้ปุ๋ย แล้วก็ ช่วงจัดเถา ฉีดยาหรืออะไรหลายๆอย่างมันจะแตกต่างกันนะครับ ถ้าเราใส่ปุ๋ยช่วงที่เขาไม่ต้องการใส่ไปมันก็ ไม่มีประโยชน์นะครับ ถ้าเราใส่ปุ๋ย ไม่ตรงสูตรใส่ไปมันก็มีประโยชน์นะครับ ช่วงต้องการลูก แต่มาให้ไนโตรเจน มันก็มีประโยชน์นะครับ พูดง่ายๆคือเรา ให้อาหารหรือว่าการดูแลมันไม่ตรงจุดนะครับ ที่สำคัญนะครับ แปลงของฟักทองเราสะอาด ดินร่วน เหมือนแปลงฟักทองเขาไหม ตัวนี้สำคัญมากครับ ผมอยากให้ชาวสวนหรือว่า มือใหม่ๆนะครับที่ประสบปัญหานะครับ เปิดใจตรงนี้เราไปเลยครับไปดูสวนเพื่อน เพื่อเอาข้อมูลนะครับนำเก็บมาใช้นะครับ หลายคนก็เจอปัญหาว่าไปแปลงนี้เขาไม่แนะนำมันต้องมีสักแปลงแหละครับที่เขาแนะนำนะครับ เหมือนพ่อค้านะครับ เจ้าหนึ่งสู้ราคา ไม่ได้แต่ต้องมีสักเจ้าที่สู้ราคาได้ เจ้าหนึ่งไม่รับซื้อต้องมีสักเจ้าที่รับซื้อเหมือนกันนะครับเราก็ไปเลย คนหนึ่งไม่บอกต้องมีสักคนนะครับบางครั้งรอบแรกเขาไม่บอก ไปรอบต่อไปเขาอาจจะบอกนะครับ โอเคนะครับ ครับสวัสดีครับ